จากการค้นคว้าและรวบรวมทฤษฎีต่างๆทำให้ค้นพบได้ว่าการถอดรหัสลับของชีวิตนั้นน่ะจะต้องมีองค์ประกอบด้วยกันสามส่วนคือ หนึ่ง รหัสฟ้า เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นเวลาเกิดวันเดือนปีเกิดกรุ๊ปเลือดหมายเลขบัตรประชาชนและจังหวัดที่เกิดเป็นต้น สอง รหัสคนเป็นรหัสที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นการทำดีแล้วได้รับผลดีตอบแทนและถ้าทำไม่ดีก็จะได้รับผลตอบแทนที่ไม่ดีเช่นเดียวกัน สำหรับรหัสคนนั้นเราสามารถสังเกตได้จากเส้นลายมือ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆสามเดือน ซึ่งลายมือนั้นน่ะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากการกระทำของเรานั่นเอง และสามรหัสดิน คือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถหรือเลขที่บ้านเป็นต้น จะขอกล่าวถึงรหัสลับชีวิตของบุคคลที่เกิดในวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย จะเป็นบุคคลที่มีนิสัยค่อนข้างดื้อไม่ยอมคน พึ่งพาญาติพี่น้องได้ยากเป็นคนกล้าหาญ ชอบเป็นหัวหน้าคน แต่จะลำบากเพราะมิตรสหายและบริวารและจะได้ดีเพราะความสามารถของตัวเองนะครับ สำหรับรหัสลับชีวิตของบุคคลที่เกิดในวันจันทร์ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย จะเป็นบุคคลที่ โชคดีเพราะมีผู้ที่ชุบเลี้ยงอุปถัมภ์เป็นคนชอบผจญภัยแต่จะมีนิสัยแข็งกร้าวไม่ง้อคน ก็ต้องระวังเรื่องของคำพูดนะครับมักจะเสียเพราะปาก แต่จะมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณมาก สำหรับรหัสลับชีวิตบุคคลที่เกิดในวันอังคาร ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที จะเป็นบุคคลที่ได้ดีเพราะมีผู้อื่นชุบเลี้ยง ชอบงานอาสาช่วยเหลือสังคม ใจนักเลง เป็นที่ชื่นชมของผู้ใหญ่ และรับราชการจะได้ดีมีความก้าวหน้าต่อไปนะครับ สำหรับรหัสลับชีวิตบุคคลที่เกิดในวันพุธตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยจะเป็นบุคคลที่มีสติปัญญามีไหวพริบดี ไม่หยุดนิ่ง มีความสามารถในการวางแผนกลยุทธ์ได้ดี เป็นบุคคลที่ทุ่มเทกับการทำงานมาก ต้องระวังในเรื่องของความคิดนะครับและการตัดสินใจในเรื่องต่างๆด้วย ชีวิตเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะครับ สำหรับรหัสลับชีวิตบุคคลที่เกิดในวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย จะเป็นบุคคลที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ในชีวิตนะครับ มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว มีความสามารถในการประกอบกิจการต่างๆแต่ก็มักจะมีศัตรูคอยเบียดเบียน และก็ให้ระวังความทุกข์เกี่ยวกับคดีความนะครับ สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง นะครับสำหรับรหัสลับชีวิตบุคคลที่เกิดในวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย จะเป็นบุคคลที่มีวาสนาดีตั้งแต่ในวัยเด็ก เมื่อถึงวัยหนุ่มเนี่ยมักจะมีเคราะห์กรรมจากภัยต่างๆเช่นการศึกษา และการงานอาชีพเป็นต้น แต่มีผู้คอยให้ความช่วยเหลือ อุปถัมภ์สร้างฐานะได้ด้วยตัวเองนะครับ สำหรับรหัสลับชีวิตของบุคคลที่เกิดในวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย จะเป็นบุคคลที่มักจะได้ดีเพราะมีผู้ชุบเลี้ยงอุปถัมภ์ ลักษณะเป็นคนใจร้อนไม่ยอมคน ชีวิตมักจะมีความทุกข์จากคดีความ แต่เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการสร้างฐานะให้เกิดความมั่นคงได้ต่อไปนะครับ สำหรับการถอดรหัสลับที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยเป็นการถอดรหัสลับเฉพาะเวลาเกิดเท่านั้น ถ้าจะให้สมบูรณ์ จะต้องมีองค์ประกอบให้ครบทั้งสามส่วนโดยจะมีการนำรหัสฟ้า รหัสคน และรหัสดินของบุคคลนั้นน่ะมาถอดรหัสร่วมกัน ถึงจะสามารถไขปริศนาของชีวิตได้อย่างแท้จริง อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้พบกับรหัสลับชีวิตที่แท้จริงของคุณต่อไปครับ